สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันอาทิตย์ ตำบลหัวนาครับ ตลาดเช้าบ้านหัวนาครับ ตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม บรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ ไปเอา พาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งข้างในมีอีหยังแหน่ สินค้า เอามาทางนี้ก็สิเป็นอาหารทะลอกทะเล มีเบิดครับ หลายราคา ปูเรา อาหารทะเลสดๆ เลย มีเบิดครับ ปลามงปลาหมึกกุ้ง สิ้นหายห่วยๆ เลย ผิงไฟ <laughs> ผิงไฟไปในตัว อากาศมันเย็นแล้ว <laughs> พี่น้อง ย่างไปเบิ่งข้างในนำกันครับ ว่าเพิ่นมีอีหยังจั่งใดแหน่ เข้าไปเบิ่งทางในนำกันครับ ปาด ปาดโถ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  หนูคือมีแต่ตัวพี่ๆ ใหญ่ๆ แท้มื้อนี้
หนูสมบูรณ์จ้า
ปาด
หนูบ้านเฮานี่ล่ะ
ตัวเท่าไหร่ล่ะครับ ใหญ่ๆ นี่
ตัวนี้ 170
170 บาทนะครับเด้อ โอ้ย มีทุกไซส์ทุกขนาด
นี่เด้อ
ตัวน้อยนี่
ตัวนั้นนี่ 80 บาท
80 บาท โอ้ย
เอาตัวใด
ตะวันซ้อนนะครับเด้อเนี่ย ฤดูนี้ก็สิเป็นหนูแล้ว มันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว เราคั่วให้เรียบร้อยครับผม พร้อมเอาไปเฮ็ดกินเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในครับผม ในข้างในไปสร้างไหนบัดนี้ ตรงไปก่อนบ่เฮา โอ้ ต้องเบิ่งข้างในนำกันครับ บ่เคยเข้ามาโซนนี้จักเทื่อ ส่วนมากก็เข้าแต่ทางพุ้น มื้อนี้เฮามาเข้าโซนทางนี้ ลองเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่เนาะครับเนาะ ก็มีผักมีสี่ใบคือกันครับ โอ้ย พุ้นก็ยังมีเลยครับเด้อ <laughs> บักแตงเราสุกหลอดออกไปดิ <laughs> ทูปลาที่ขามหวาน โอ้ มาเป็นสอบเลยมื้อนี้บักแตงเรา บ่แม่นบักแตงเลยมื้อนี้บักเขือ โอ้ มื้อนี้นอกจากบักแตงเป็นบักเขือเด้อบาดเรา <laughs> ซุเทื่อสิเป็น ซุเทื่อรสบักแตง มื้อนี้มีบักเขือนำ <laughs> บักทันสามรส
ค่ะ ทันสามรส
แต่ว่าแก่มารสเดียว
แก่มารสเดียวค่ะ แซ่บค่ะแม่
ถุงจักบาทล่ะครับนะ
ถุงละ 20 ค่ะ
ทุกอย่างเลย 20 บาท บักเขือก็ 20 บาทเด้อครับเด้อ บักแตงก็ 20 บักทันก็ 20
ค่ะ บ่มีหยูกมียา ปลอดสาร
ปลอดสารพิษ
แบบว่าใส่แนวล่อแมลงเอา
ครับ โอ้ ปลูกเอง ขายเอง ครับ โอ้ย <coughs> ไปพ้อแม่ลาวอยู่หม่องใดก็สิล้อคันเก่านี่ล่ะ แต่มันซ่อนหลาย
ของสวนติดมาสดๆ ค่ะพี่น้อง
เก็บมาสดๆ เลย ครับ <laughs> ให้ลูกสาวเบิ่งอยู่กรุงเทพฯ <laughs> ครับ ครับ
หลายๆ ค่ะ
ท่านปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษแล้ววะ
สารพิษค่ะ สวนมาเอง
ปลูกเองเก็บเอง มะเขือเบิ่งลาวเก็บมาใหม่ๆ เลย 20 บาท 20 บาท แม่ได้หยังล่ะ ได้บักทัน
ทันกับเนื้อหมู
ครับ
สามโล
ไป ปลอดสารพิษ
ต้มผัก
แม่ลาวคือมานั่งขายอยู่ผู้เดียวไกลหมู่เลย
เออ หนูแพง ซื้อแพง ไก่บ่แพง ต้มตับ 10 บาท ผักถั่ว
โอ้ย ปลูกเองแม่นบ่ครับเนี่ย ปลูกเองขายเอง มื้อนี้มัดละ 10 บาท
ปลูกเอง
ปลูกแบบปลอดสารพิษ เอาไปคั้นส้มแม่ มัดใหญ่ๆ 10 บาท
มัดม่วนมัดใหญ่
เพิ่นเอิ้นผักกาดหยังนะแม่ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักกาดอีหยังเกาะ
เอิ้นผักกาดตีนหมี
ผักกาดตีนหมีที่เขาเอาไปคั้นส้มอะเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะจ้ะ
10 บาทเด้อพี่น้อง บ้านเฮามัดใหญ่ๆ กันเลย ปลูกเองขายเอง ปลูกแบบบ้านๆ เฮา
10 บาทเบิด
ได้อยู่ได้กินก็ 10 บาท แต่ว่าหมกหนู 20 บาท เพราะว่ามันแพงแน่เนาะครับ หายากนำ
หายากนำ
ครับ
หนูใหญ่ตัว
หนูใหญ่แบบเจ้าตัวใหญ่ๆ เขาจะ
หนูแผงใหญ่เฮา
150 ตัวละ 180 หนูน่ะ
หนูนาบ้านเฮานี่บ่แม่
บ่ หนูในป่าในดงนี่คือ
โอ้ เพิ่นไปใส่บ่วงใส่หยังเอาจังซี่บ่ครับ
ตัวใหญ่ๆ นั่นเจ้าหางบ่วง
ครับ เพิ่นใส่บ่วงใส่หยังเอา
เออ หนูใหญ่
เนี่ย แล้วเรามานั่งขายอยู่ผู้เดียว <laughs> นั่งหลบหนาวอยู่นี่
ปลากดปลาปึงครับ
โลเท่าไหร่ครับ ขายจังได๋ครับ ปลากระแยงน้อย
โลละ 50 ครับ
โลละ 50 เด้อครับเด้อพี่น้อง ปลากระแยงน้อย เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ
กด 130
ปลากดโลละ 130 บ่ครับ โอ้ย ก็งามเนาะครับ ปลากดมีแต่ตัวงาม
ปลากดปลาปึง
ปลาปึงเราเหลือสองตัวพุ้นนะ ปลากดเรากำลังเอาออกมา มีแต่ตัวใหญ่ๆ โลละ 104 เด้อเนาะพี่น้อง
103
103 เด้อครับเด้อ ตัวงามอีหลีเด้อปลาเรา
ปลาไหมครับ โลละ 30 ครับ
ปลากด
130
ปลากดโลละ 130 ครับ งามๆ เลย
โลนึงก็จะเป็น 10 ตัว มันเบา
<laughs>
ปลาแม่น้ำ
พี่น้องมึงนะ กะหล่ำเรา
ปลูกเองขายเอง
โอ้ย หัวจักบาทอะไรเนี่ยนี่
หัว 15 บาท
โอ้ย
25 บาท
15 15 15 พู้น หัวละ 20 บักใหญ่หนึ่ง
15
20 บาท 30 บาท พวกนี้เราปลูกเองใส่ขี้ไก่
เอาพ่อใหญ่มาเลือกเอาพ่อใหญ่
เลือกเอาเลยตา เลือกเอาเลยครับ ปลูกเองขายเอง <coughs> ปลูกแบบบ้านๆ เฮาเลย
เครื่องมือใส่อุปกรณ์ช่างนะครับ หรือว่าจะได้ยินเสียงสว่านไฟฟ้านะครับ
คนทักทาย
ไฟสายไฟโคมไฟ
ครับ เอาเบิ่งทางในครับ
นะครับ มาเบิ่งด้วยตา มาจับด้วยมือเจ้าของนะครับ
ขาย โอ้ย หนาว
สายไฟนะครับ
นั่งหนาวอยู่หน่อยๆ ขาย
ซิวโบกซิวแบนนะครับ ซิวโบกซิวแบนก็มี
จักบาทละลานี่ ถุงจักบาท
ครับ หูเหล็กหูไม้นะครับ
ถุงละ 60 บาทกับ 80 บาท โอ้ พ่อค้าน้อยนั่งหนาวอยู่
เมตรนะครับ 3 เมตร 5 เมตรนะครับ 4 เมตรก็มี
แม่ก็เอาน้องอีก โอ้ย บักหอยเด้ บักหอยขัวเด้ จักบาท 50 บาทครับ บักพริกเรา โอ้ย พุ้นน่ะ เทาเรา เทาเราก็มี ปลาซิวน้อยจักบาทนะครับเนี่ย ซิวน้อย ปลาซิวน้อย ซิวน้อย
<laughs>
ขายเลย มาตามกินนะครับเด้อ ตามกินปลาแดก
โล 50 โล 80
อันนี้โลเท่าไหร่นะครับ
50 บาทค่ะ
50 บาทนะครับเด้อ มีแบบเป็นตอนนำนะครับเด้อ ปลาแดกเรา
เป็นตอนเลย
อันนี้ 80 โอ้ เดี๋ยวไปตำแจ่ว เอาไปแกงแม่นบ่ครับ ใส่แกงใส่หยัง
ตำแจ่วมะเขือดิบ
โลละ 80 ใส่ตำบักหุ่งโลละ 50 เราว่านำกินมันมา คูณ
ขายงามเลยนะครับ มาขายอยู่ตลาดนัดหัวนา
ที่ใส่ค่ะ
ส้มเขียวหวานโลละ 20 บาท 20 บาท บักหมี่สี่ใบบ้านเฮาครับผม หมกอีหยังน้อของแม่เรา หมกอีหยังน้อ หมกอีหยังนะครับ หมกหน่อไม้ หมกละจักบาทแม่ หมกละ 10 บาทแล้วอะ โอ้ หมกหน่อไม้ พู้น แม่เราแห่งหลายอย่าง เมนูเรา หมกเขียดก็มี หมกหนูก็มี <laughs> 10 บาท 20 บาท อันนี้ลาบหยังเลยแม่ โอ้ ลาบเหนียวๆ แบบบ้านเฮาเลยพี่น้อง โอ้ย 20 บาท 20 บาท ลาบปลาตอง
ลาบปลาตอง
ลองไปพู้น เฮ้ย เดี๋ยวหมกหนูเราก็มีเด้ หมกหนู หมกเขียด
นี่ตะเขียดโลดใส่ตะหอม เอาบ่
หมกเขียด หมกหนู ส้มได้แม่ ส้มหยังครับ
ส้มงัว
ส้มงัวก็มี หมากมี่แล้วก็มี ผักขมก็มี โอ้ มีทุกอย่างเลยครับ บ้านเฮา บักเขือคืนก็มี
เอาซอย
ลาบปลาตอง ปลาตองอิหยังแม่นี่
ปลาตองคักๆ เลย
ปลาตองกาย ปลาตองหยังเฮานี่บ่
ปลาตองใหญ่ๆ ซื้อทหารนี่ล่ะ
ลาบแบบเหนียวๆ โอ้ เป็นตาแซ่บ บ่ได้กินดน
ได้ลองเบิ่งให้ยาย
เอาไปลองกันนะ เอาแม่เอาของเพิ่น กัดกับบักพริกหน่อยเนาะ คือสิแซ่บ ครับ
เอามาแซ่บ
<laughs> ขายอยู่นี่ประจำบ่แม่
ขายประจำแต่เกิดมา
ครับ ครับ นั่งอยู่หม่องนี้เลยแม่นบ่ โอเคครับ เดี๋ยวก็รวยละบาดเดียว ซื้อลาบปลาตองอยู่นี่ เอาน้ำยายเราไปกินครับ แล้วก็มากันนั่งขายอยู่นี่แหละ แบบบ้านๆ เฮา นู่นน้อง เรากำลังแพ็คไก่ <laughs> มื้อนี้ ไก่บ้าน
ทีนี้มาก่อนได้จังหน่อย
จะเฝ้าไปง่ายเด้อ
ขีดละ 20 บาทเลือกเอาอีกแม่
เขียดเจ้าจักบาทมื้อนี้ถุงใหญ่ๆ นี่ครับ
กับ 100
50 กับ 100 เด้อพี่น้องเด้อ ของเราคือเก่าครับ คือเก่าพี่ ซ่อนแต่บักหอยเราพี่แล้ว อุ้ย หัวใหญ่ๆ เต็มๆ คือเก่าเลยครับ หัวใหญ่ๆ เต็มๆ ถุงละ 20 ถุงละ 50 คือเก่า บักหอยจูบเรา กำลังแพ็ค จักบาทละโตนำเจ้าหน่อยๆ นะ บ่ทันได้สั่งอยู่ <laughs> ของกับแพ็ค
100 ค่ะ
100 นะครับเด้อ ไก่บ้านเฮา คั่วให้คุณเห็ด
เห็ดขอน เห็ดขอนจ้ะแม่
เห็ดขอน เห็ดขอน ยาวไปทางพุ่นละ ลูกค้าก็กำลังหลาย คนกำลังมาครับ แดดเริ่มออกแล้ว คนก็มาแล้ว แดดออก คนก็กำลังมาครับผม ปลาเรา ปรุงบักหอย การขายบ้านเฮา
ถุงละ 30 เด้อ ผักอันนั้นหมดพริก พริก ไปกัดกับลาบปลา
พริกหน่อยแล้ว บักม่วงหน่อยก็มีแล้วเด้อ บักม่วงป่า บักม่วงอันนี้ถุงจักบาทครับนี่
ถุงละ 20 ค่ะ
ถุงละ 20 บาทเด้อครับเด้อ บักม่วงป่า หรือว่าเพิ่นเอิ้นบักม่วง บักม่วงซี่อีหยังนั่นเนาะ หน่วยกำลังพอดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ 20 บาทเบิ่งเด้อ เว้ย ผู้ใดมักบักส้มบักแสวมาเด้อ มาเด้อ ผ่าเคิ่งแล้วเอาในออกแล้วก็คุยแจ่วโลด <laughs> กำลังแพ็คบักหอยอีปูนา กบเขียด โอ้ย แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ผักมีสี่ใบ มีเบิด มักอีหยัง ผักกระดอกกระเดาก็กำลังออกแล้ว ซ่อนนี่ปลาโลดโลเท่าไหร่ครับ
26 จ้า
206 เด้อครับเด้อ เบิ่งปลาเสี่ยมเรางามๆ งามๆ เลย อันเป็นจานเป็นกองจักบาทครับปลาเสี่ยม
50 บาทจ้า อยู่จาน 20 บาท
โอ้ 20 บาทแล้วก็ขายเลย
แม่นค่ะ สำหรับผู้อยากได้
สำหรับผู้อยากกินคาบหนึ่งแล้วครับเนาะ โอ้ 50 บาทได้หลายเด้อครับเด้อ สำหรับผู้กิน
ขาย
ใส่ผักใส่หมี่เข้าก็อิ่มย้อนเด้อนั่นน่ะ <laughs> ดูนะพี่น้อง กบเขียดเรา อุ้ย เขียดหมูเรา หนังเค็ม โอ้ บักม่วงน้อยเราก็มี บักม่วงซี่
เอาหยังแม่จ้า
อันนี้จังได๋
ขีดละ 10 บาทจ้า เห็ด
ขีดละ 10 บาท เห็ดบด เห็ดบด เขียดเด้อครับ ถุงใหญ่นี่
50 กับ 100 จ้า
ถุงน้อย 50 บาท อุ้ย 100 ได้บักหลายเด้อครับเด้อ โอ้ บักม่วงน้อยมันซ่อนหลาย <laughs> บักม่วงป่า ม่วงป่าม่วงน้อยบ้านเฮาถุงละ20 บาท 20 บาทครับผม พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ผักเล่า ผักหม ผักหมก็มี ผักหม ผักชี
เดี๋ยวข้อยจะสิมาเอาหรอก
แม่ข้าวโพดจังใดนี่กอง
ฝักละ 10 บาท
โอ้ ฝักละ 10 บาทเด้อครับเด้อ
30
ฝักใหญ่ๆ เลย มีฮอดแมงดา แบบต้มแล้วก็มี <laughs> ข้าวโพดต้มแล้วก็มีเด้อครับเด้อ มีเบิดทุกอย่าง บักหอยเรา บักหอย 20 บาท โอ้ย สะระแหน่ หรือว่าผักหอมห่อ หมกปลาซิวน้อยก็มี
แม่น
เหลือหมกหนึ่ง หมกจักบาทละแม่นะ
หมกละ 20
หมกละ 20 บาทเด้อครับเด้อ มันหายากแล้วปลาซิวเนาะ ผักกะเดาเราก็มีแล้ว ดังส้มดังขมมีเบิด บักแตงเราก็เก็บมาใหม่ๆ พู้น บักม่วงกา บักม่วงป่า
แม่น
ม่วงป่า ม่วงซี่ โอ้ มันเริ่มหลายแล้วเนาะ บักม่วงนี่ <laughs> เริ่มออกหลายแล้วเด้อครับ บักม่วงบ้านเฮา <laughs> มันซ่อนครับ แม่นหยังล่ะทางนั้น ปิ้งไก่บ่
เพิ่นรู้ประจักษ์ เพิ่นขายแต่เช้าว่าจัก
พู้น เบิ่งปิ้งไก่เล่าเครื่องโตพู้นน่ะ จักบาทละแม่เครื่องโตนี่
120 ก็มี 100 ก็มี
มันมาซื้อ
นั่น 120 ก็มี 100 ก็มี
เอาแม่
ไก่โต 20 หรือ 20 น่ะ 20
20 ก็ขาย
20 ก็ได้แล้วอะ โอ้ ได้อยู่ได้กินหลาย
จ้า
โอ้ แล้วก็ปิ้งแล้ว
จ้า
นี่นะ
เฮ็ดเอง
ทางแม่เรา
ของใหม่ๆ สดๆ จ้า
ผักกระจ่อนก็ 10 บาท งามๆ เลย พวด 10 บาทแล้วยังบ่พอ ยังมาสามกำ 20 อีก <laughs> เจ้าของสวนมาเอง ปลูกเอง ขายเอง
ที่สองคอนค่ะ
ปลูกแบบบ้านๆ เฮา ปลูกแบบปลอดสารพิษครับผม
บ่ได้มีใส่หยัง
ใส่แต่ขี้งัวขี้หมูเฮาธรรมดาเนาะแม่เนาะ
บ่ได้ใส่เลยขี้งัวขี้หมู
บ่ครับ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย
เก็บเอาโลดเป็น 3 เดือน อันไหนค่ะ ตัวนี้ 10 บาท อันนี้ 10 บาทนะจ๊ะเด้อ
โอ้ เพิ่นว่ากะหล่ำถุงละ 20 ถุงใหญ่นี่บ่ครับ ถุงใหญ่นี่ 20 บาทบ่ครับ <laughs> ว่ามันถุงใหญ่นี่ 20 บาทบ่ค่ะว่า โอ้ย
ถุงละ 20
กำลังสิหิ้วเอาแล้วว่า เอาแต่กะหล่ำออก เอาถุงไป 20 บาทแล้วว่า โอ้
หัวน้อย 80
หัวน้อย 80 บาทครับ
บ้านเหมือนกันค่ะ
หัวใหญ่
ออกมาก็เหมือนในถุงแล้วค่ะพี่
เออ เพิ่นหัวน้อยแต่ว่าเพิ่นแขนดีเนาะ
แม่น เขาไม่ได้ปอก
หัวน้อยๆ แต่แค้นๆ เลย แม่นบ่ หัวแค้นๆ
คืออะไรเหรอ แค้นๆ
แน่นๆ ไง หัวแน่นๆ งาม
แค้นๆ มันคืออะไรเหรอ
ไม่รู้จักแค้นๆ เลย มาอยู่ไทยโดนแล้ว
อยู่ไทยโดนนะ เป็นคนกรุงเทพฯ
มาอยู่กรุงเทพฯ แดดกำลังออกแล้วครับ
จำนวนมาก
คุณน่ะ แดดออกแล้ว พี่น้อง พี่ก็พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม ตลาดเช้าวันอาทิตย์ โอ้ แดดกำลังออก คนก็กำลังหลั่งมาหลั่งมาแล้วครับผม แดดออกแล้ว